ลิปเรามีประสิทธิภาพ เมื่อคลิปเรามีประสิทธิภาพ พี่ AI ก็จะส่งต่อให้พี่มาร์ค พี่มาร์คก็จะส่งตังค์ให้เรา โอเคไหมคะ คลิปนี้ AI บอกเราแล้วนะคะว่าประสิทธิภาพของคลิปเป็นอย่างไร แล้วก็ส่งตัวอย่างมาให้ดู อะไรที่พี่ AI ชอบเราก็สร้างสรรค์ขึ้นมาให้สมกับได้ชื่อว่าเป็นครีเอเตอร์นะคะ อย่ากลัวนะคะทำต่อพัฒนาต่อ เพื่อให้ก็ไม่สามารถดูแลสมาชิก Facebook ทั่วโลกได้นะคะ พี่มาร์คจึงสร้างหรือประดิษฐ์ AI ขึ้นมาทำหน้าที่หรือเป็นตัวแทนของพี่มาร์คนั่นเองซึ่งบางครั้งคนไม่สามารถจะทำหน้าที่ที่เสี่ยงอันตรายได้ ก็ใช้ AI ช่วยในการทำหน้าที่แทน แล้ว AI ทำหน้าที่อะไรบ้างนะ AI ก็จะทำหน้าที่รับข้อมูล ประมวลผลแล้วก็ทำนาย เป็นเรื่องที่คนมากมายหลายคนสนใจนะดูด้วย เพราะฉะนั้นตัวเราเองมีหน้าที่พัฒนาคลิปของเราให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้พี่ AI ก็จะหรือส่งคลิปเราต่อนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ AI ไม่ได้น่าส่งคลิปเราต่อหรือที่เราเรียกว่าดันคลิปดันคลิปนั่นแหละ หน้าที่ของพี่ AI ยังไม่หมดนะ พี่ AI ยังบอกข้อมูลเชิงลึกให้เราอีก ว่าคลิปของเราเนี่ยค่ะ แล้วใครเป็นคนสร้าง AI อะคะ AI เป็นระบบการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ร่วมกันสร้าง AI ก็จะด้วย เพราะฉะนั้นตัวเราเองมีหน้าที่พัฒนาคลิปของเราให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้พี่ AI ก็จะค่ะ แล้วใครเป็นคนสร้าง AI อะคะ AI เป็นระบบการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ร่วมกันสร้าง AI ก็เขาจะเขียนว่าดูข้อมูลเชิงลึกอะถ้าเป็นคลิปยาวก็จะต่อด้วยคำว่าและโฆษณา กดเข้าไปดูเลยค่ะ พี่ AI จะบอกให้เรารู้ละเอียดยิบไหมคลิปเพื่อนๆหลายคนดิฉันว่าทุกคนน่ะป้าน้อยว่าทุกคนนะที่ได้รับ มันจะมีคลิปเด็ดของเราบางคลิปแหละที่เราทำแล้วมันออกมาดี คนดูเยอะ มันมีคนดูยังไงยังไง เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะคะ อยู่ใต้คลิปของเราที่เราส่งไปแล้วอะด้านซ้ายมือด้านล่างซ้ายมือของคลิปนะอย่างเช่นคลิปของเราที่ทำเนี่ย เราจะเจอคำว่ามีประสิทธิภาพถูกไหมคะ มีประสิทธิภาพคำว่าประสิทธิภาพของคลิปเนี่ยมีอะไรบ้าง คนทำเขาส่งคลิปเราต่อหรือที่เราเรียกว่าดันคลิปดันคลิปนั่นแหละ หน้าที่ของพี่ AI ยังไม่หมดนะ พี่ AI ยังบอกข้อมูลเชิงลึกให้เราอีก ว่าคลิปของเราเนี่ยที่สามารถทำได้ให้สร้างคลิปต่อแล้วข้างล่างมันจะว่าสร้างคลิปเร็วนั่นแหละ นี่แหละคือคลิปที่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นพี่พวกนักสถิติ อาชีพทุกอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นหมออะไรก็ตาม สร้าง AI ขึ้นมาเพื่อให้ทำหน้าที่แทนตัวเองนะคะ ซึ่งบางครั้งคนไม่สามารถจะทำหน้าที่ที่เสี่ยงอันตรายได้ ก็ใช้ AI ช่วย มีพวกนักคอมพิวเตอร์ที่เก่งๆวิศวกรรม พวกนักวิศวกร พวกนักคณิตศาสตร์ พวกนักจิตวิทยา อย่างเช่นคลิปของเราที่ทำเนี่ย เราจะเจอคำว่ามีประสิทธิภาพถูกไหมคะ มีประสิทธิภาพคำว่าประสิทธิภาพของคลิปเนี่ยมีอะไรบ้าง คนทำเขาพวกนักสถิติ อาชีพทุกอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นหมออะไรก็ตาม สร้าง AI ขึ้นมา เพื่อให้ทำหน้าที่แทนตัวเองนะคะ ส่งคลิปเราต่อหรือที่เราเรียกว่าดันคลิปดันคลิปนั่นแหละ หน้าที่ของพี่ AI ยังไม่หมดนะ พี่ AI ยังบอกข้อมูลเชิงลึกให้เราอีก ว่าคลิปของเราเนี่ยส่งคลิปเราต่อหรือที่เราเรียกว่าดันคลิปดันคลิปนั่นแหละ หน้าที่ของพี่ AI ยังไม่หมดนะ พี่ AI ยังบอกข้อมูลเชิงลึกให้เราอีก ว่าคลิปของเราเนี่ยที่สามารถทำได้ให้สร้างคลิปต่อแล้วข้างล่างมันจะว่าสร้างคลิปเร็วนั่นแหละ นี่แหละคือคลิปที่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่คนมากมายหลายคนสนใจนะเขาจะเขียนว่าดูข้อมูลเชิงลึกอะถ้าเป็นคลิปยาวก็จะต่อด้วยคำว่าและโฆษณา กดเข้าไปดูเลยค่ะ พี่ AI จะบอกให้เรารู้ละเอียดยิบมาของมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นพี่มาร์คมีพวกนักคอมพิวเตอร์ที่เก่งๆวิศวกรรม พวกนักวิศวกร พวกนักคณิตศาสตร์ พวกนักจิตวิทยากี่คน นี่บอกให้ละเอียดยิบเลย ข้อมูลของแต่ละคลิปของเรามีหมด เพราะนั้นเราก็สามารถเข้าไปดูได้ แล้วดูซิว่าคลิปสามารถทำได้ ให้สร้างคลิปต่อแล้วข้างล่างมันจะว่าสร้างคลิปเร็วนั่นแหละ นี่แหละคือคลิปที่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะนั้นพี่มาร์คของมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นพี่มาร์คตอนนาทีที่เท่าไหร่ แล้วโดยเฉลี่ยคลิปเราเนี่ย คนจะดูกี่นาทีนะคะ แล้วก็มีคนติดตามคลิปของเรากี่คน นี่บอกให้ละเอียดยิบเลย ข้อมูลของแต่ละคลิปของเรามีหมด เพราะนั้นเราก็สามารถเข้าไปดูได้ แล้วดูซิว่าคลิปกี่คน นี่บอกให้ละเอียดยิบเลย ข้อมูลของแต่ละคลิปของเรามีหมด เพราะนั้นเราก็สามารถเข้าไปดูได้ แล้วดูซิว่าคลิปอย่างเช่นคลิปของเราที่ทำเนี่ย เราจะเจอคำว่ามีประสิทธิภาพถูกไหมคะ มีประสิทธิภาพคำว่าประสิทธิภาพของคลิปเนี่ยมีอะไรบ้าง คนทำเขามีคนดูยังไงยังไง เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะคะ อยู่ใต้คลิปของเราที่เราส่งไปแล้วอะด้านซ้ายมือด้านล่างซ้ายมือของคลิป หรือส่งคลิปเราต่อนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ AI ไม่ได้น่ากลัวพวกนักสถิติ อาชีพทุกอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นหมออะไรก็ตาม สร้าง AI ขึ้นมา เพื่อให้ทำหน้าที่แทนตัวเองนะคะ มีคนดูยังไงยังไง เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะคะ อยู่ใต้คลิปของเราที่เราส่งไปแล้วด้านซ้ายมือด้านล่างซ้ายมือของคลิป มีคนดูยังไงยังไง เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะคะ อยู่ใต้คลิปของเราที่เราส่งไปแล้วด้านซ้ายมือด้านล่างซ้ายมือของคลิปเมื่อบางครั้งคนไม่สามารถจะทำหน้าที่ที่เสี่ยงอันตรายได้ ก็ใช้ AI ช่วย AI บอกเราแล้วนะคะว่าประสิทธิภาพของคลิปเป็นอย่างไร แล้วก็ส่งตัวอย่างมาให้มาตรของมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นพี่มาร์คคือใคร มันมีชีวิตเหมือนเราไหม AI คือ A มาจากภาษาอังกฤษคำว่า artificial นะคะ คือใคร มันมีชีวิตเหมือนเราไหม AI คือ A มาจากภาษาอังกฤษคำว่า artificial นะคะ อะไรที่พี่ AI ชอบเราก็สร้างสรรค์ขึ้นมาให้สมกับได้ชื่อว่าเป็น creator นะคะ อย่ากลัวนะคะทำต่อพัฒนาต่อ เพื่อให้ด้วยความแม่นยำรวดเร็วถูกต้องมีประสิทธิภาพทำได้ยังไง ก็ทำได้โดยการที่คนที่สร้างเป็นคนใส่ข้อมูลลงไปนะคะคลิปเพื่อนๆหลายคนดิฉันว่าทุกคนน่ะป้าน้อยว่าทุกคนนะที่ได้รับ มันจะมีคลิปเด็ดของเราบางคลิปแหละที่เราทำแล้วมันออกมาดีคนดูเยอะ มันจะมีพวกนักคอมพิวเตอร์ที่เก่งๆวิศวกรรม พวกนักวิศวกร พวกนักคณิตศาสตร์ พวกนักจิตวิทยาหมายความว่า ความฉลาดเทียม ความฉลาดที่ถูกประดิษฐ์หรือสร้างขึ้น โดยใช้แทนมนุษย์นะคะ ใช้แทนความสามารถเลย เป็นเพื่อนที่น่ารักของเรา เป็นคนที่ทำงานแทนพี่มาร์กนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวอะไรที่พี่ไอชอบเราทำป้าน้อยก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ที่รักทุกคนเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้จ้า อย่างเช่นคลิปของเราที่ทำเนี่ย เราจะเจอคำว่ามีประสิทธิภาพถูกไหมคะ มีประสิทธิภาพคำว่าประสิทธิภาพของคลิปเนี่ยมีอะไรบ้าง คนทำเขาตอนนาทีที่เท่าไหร่ แล้วโดยเฉลี่ยคลิปเราเนี่ย คนจะดูกี่นาทีนะคะ แล้วก็มีคนติดตามคลิปของเราค่ะ ก็จะเรียกว่ามีประสิทธิภาพ ก็จะตรวจสอบให้ แล้วก็นอกจากนั้นยังทำหน้าที่ส่งข้อมูลเหล่านี้ถึงเจ้าของคลิปด้วย เพื่อนๆเคยได้รับมารัวเลย เป็นเพื่อนที่น่ารักของเรา เป็นคนที่ทำงานแทนพี่มาร์กนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวอะไรที่พี่ไอชอบเราทำเขาจะเขียนว่าดูข้อมูลเชิงลึกอะถ้าเป็นคลิปยาวก็จะต่อด้วยคำว่าและโฆษณา กดเข้าไปดูเลยค่ะ พี่ AI จะบอกให้เรารู้ละเอียดยิบกี่คน นี่บอกให้ละเอียดยิบเลย ข้อมูลของแต่ละคลิปของเรามีหมด เพราะนั้นเราก็สามารถเข้าไปดูได้ แล้วดูซิว่าคลิป AI คืออะไร แล้วทำไม AI จึงมีสิทธิ์มันดันหรือไม่ดันคลิปของเรา คลิปนี้ป้าน้อยมีคำตอบให้ค่ะ AI ในการทำหน้าที่แทน แล้ว AI ทำหน้าที่อะไรบ้างนะ AI ก็จะทำหน้าที่รับข้อมูล ประมวลผล แล้วก็ทำนายในการทำหน้าที่แทน แล้ว AI ทำหน้าที่อะไรบ้างนะ AI ก็จะทำหน้าที่รับข้อมูล ประมวลผล แล้วก็ทำนาย มีคนดูยังไงยังไง เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะคะ อยู่ใต้คลิปของเราที่เราส่งไปแล้วอะด้านซ้ายมือด้านล่างซ้ายมือของคลิป ตอนนาทีที่เท่าไหร่ แล้วโดยเฉลี่ยคลิปเราเนี่ย คนจะดูกี่นาทีนะคะ แล้วก็มีคนติดตามคลิปของเราค่ะ แล้วใครเป็นคนสร้าง AI อะคะ AI เป็นระบบการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ร่วมกันสร้าง AI ก็จะค่ะ แล้วใครเป็นคนสร้าง AI อะคะ AI เป็นระบบการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ร่วมกันสร้าง AI ก็จะเรียกว่ามีประสิทธิภาพ ก็จะตรวจสอบให้ แล้วก็นอกจากนั้นยังทำหน้าที่ส่งข้อมูลเหล่านี้ถึงเจ้าของคลิปด้วย เพื่อนๆเคยได้รับมาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นตัวเราเองมีหน้าที่พัฒนาคลิปของเราให้มีคุณภาพ